สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพบพ้อกับสังนางอาเนยคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิพาน้องเสือน้อยเข้าในเมืองพี่น้องเอ้ย เข้าในเมืองเนาะ เขาไปซักยานะลูกเนาะ ขนาดซักยาตามที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดเนาะแต่ว่า ยากลำไห้ดำนาก็เลยยังบ่ได้ไปแต่มื้อนี้ ก็สิไปพี่น้องเอ้ยกลับไปลุ้นประสบนำกันพี่น้องว่าบรรยากาศครึมๆแบบนี้จักสิแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อไปกับลูกชายนี่ ดีมีแห้งเนาะบ้าน กับพ่อกับ น้องเสือน้อยนี่แหละนะลูกเนาะ ไปลูกไป ยิ้ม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 เสือน้อยสิเข้าในเมืองเบอร์มานี่เบอร์ฮะ เสือน้อยสิเข้าในเมืองบ่ บ่ลูก เสือน้อยสิเข้าในเมืองพี่น้อง ไปลูกไปพอถ่ายปะ ใส่หมวกให้เพื่อนพี่น้อย
หนุ่มเสือ ฮอดโรงบาล
หอดไปที่เรียบร้อยแล้ว ไปลูกไป ไปไหน ไปลูกไป เอานี่ข้างในก่อน
ฉีดยาพี่น้องมาฮอดโรงบาลพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ่าบักละ
เออหอนเธอแต่เธอแตน
ฮ่าฮ้อนพี่น้องเอ้ย
งานฝนตกแต่กับป้านี่
คุณน่ะ ฟ้าฝนก็มืดครึ้มมาเนาะ
อืม สบายดีเด้อพี่น้อง ถ้าบอกเสือหน่อยมาฉีดยาอีกแล้ว
เสือน้อย ฮ่า
อย่าหายเด้อละเด้อเจ็บนะลูกเด้อ
จากลุงละ หึ
คนหูเด้อไปเข้ามาพี่นะ
ว่าบ่คำ พี่น้องเข้าไปข้างในเนาะ ก็พี่น้อง
นั่งรอแป๊บนึงอย่าหายเด้อละเด้อ
รอหมอพี่น้อง
หมอปกติสิซักยาแล้วเด้อ
โอ้ โอ้ หำ เออ
เอาคนเก่งเด้อบ่บ่เอาวิกเอาหยังมาทาให้ลูกซ้ำเด้อ
โอ้ วิ่งอยู่ใช่
เลือด
โอ้ ละ
มีข้าวขาวมา เดือนเดือนแปด
นะ
งานดำหน้าเราไปมาจ้ะ
<laughs>
โอ้โห
มาข้ามเดือนเลยเนาะ
ถามเป็นทักว่า เออเพิ่นนอนสั่งน้ำหนักเพิ่นน่ะ <laughs> นอนเสยมาลูกเอามาตัวนี้
โอ้
เอ้ยเสียนะ
วัดความสูงพี่น้องเลย
สิบสองสิบสอง
สิบสอง
หกสอง หกสิบสอง
หกสิบสองพี่น้อง
ไปไปลูกไป
พี่น้องซักยาพี่น้อง้เลย
โอ คนหูโอ้ โอ้คนหู
จับ มาแล้วเข็ม เข็มสองพี่น้อง เข็มแรกผ่านไปแล้ววันนี้สองเข็มเนาะ
หายแล้ว โอ้คนหูบ่เจ็บบ่คนหูบ่เจ็บเออบ่เจ็บลูกบ่เจ็บ
โอ้
โอ
โอ้โห
้ ทั้งหยอดปากทั้งซักยาสองเข็มเลยบักหลาคนเก่งนี่เนาะ
หยอดยาอีกพี่น้อง
เออบักหลาคนเก่งเสียหน่อย
โอ้หนุ่มเสือพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เศร้าเลยให้เลยพี่น้อง
ไป
พูดพูด
เจ็บไปเลยตั้งนอนคนแรกจ้ะ
ออกจากโรงพยาบาลพี่น้อง
พ้นกระตกบานนี้ลูก
พูดห่าลูกหลา
ได้พ้นกระตกลูก
ห่าน พูด พูด
สักยาซองเข็มกับอันหยอดปาก
พูดนะ สองเข็มเลยบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่น ลูกคนกระตกเลย
โอ้ลูกละ ฝนตกตกหลัดทางละบาดนี้
แต่พอเอาโหลดเข้ามาใส่อยู่ในแล้วที่ในเมื่อแล้วนั่นใด เมื่อได้ว่ามันตกขับที่ไปเลย
ฟังมาเช็คหน่อยก่อน พูนบักหำ หาม เช้าเจ็บเลยพี่น้อง
โอ
ห่าน
้ย
ผู้
อืม
ถึกไปสองเข็มจริง <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเพิ่นหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาห้องหมอห้องหมอที่มาคลอดเพิ่นอะไรพี่น้อง เฮามา มาซักอยู่ห้องหมอเลยเนาะ ว่า จะมีหมอหลาย นะลูก
โอ้ <laughs> เพิ่นยังให้เนาะ
จะมีหมอหลายว่าโอ้โอ้
ห่านหำ
เพิ่นหูเพิ่นหูเพิ่นหู
อืม
พ้นบ่นี่น่ะ
ฝนตกแล้วปะลุงเอ้ยลัดทางเสือน้อยแล้ว
เฮ้ยฝนตกกระทางแล้วลูก สิเมื่อแล้วจังไดลูกฮะโอ้โอ้เพิ่นหูแม่มาม่ำบ่ มามามาม่ำก่อนมา
แล้วพี่น้องเอ้ย
ฝนตกห้ำพี่น้องไปเมื่อบ่ได้
ตกห้ามเมื่อบ่ได้เนาะ
ฝนตกตากฝนแท้
พี่น้อง เสือน้อย โอ้ ใส่หมวกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ น้องเสือ
เจ็บขาแล้วมื้อแลงก็สิได้ไข้แน่นี่โอ้ย หมอเพิ่นว่าซักยานี่แหละแบบมันแห้งนะ สิได้ไข้คือเก่า
ไข้ดอกเฮามาแต่เช้าก็สิไข้กว่า
โอ้ล่ะ
โอ้
เอามาเมา
โอ้ พี่น้องเอ้ยฮอดนี่ก็หน้าโรงพยาบาลเนาะ โอ้ฝนก็ตก ฝนหยุดพู้นแหล้วพี่น้อง ร้อยละเจ็ดสิบพู้นแหล้วจักสิหยุดตอนใดนี่ ลิ้นเบิดมื้อเมื่อบ่ยากอีกแล้วมื้อนี้ เสือน้อยเปียกฝนแล้วพี่น้อง คือปกคลุมทั่วเบิดบาดนี้ ช่วงบ่ายหาค่ำบ่จักเนาะ โอ้ นี่ก็โรงพยาบาล ตกแล้วพี่น้องฝนก็ เพิ่นน่ะ โอเค กำลังรินเรื่อยๆ บรรยากาศเนาะ อยู่ในโรงพยาบาลครึ้มๆท้องฟ้า รถส่งคนฟ้าฝนตก เนาะ เมื่อยากแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฝนหยุดพู้นเนาะพอขี่มอไซค์ก็ต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง โอ้ ข้างในเป็นโรงพยาบาลเนาะมีคน พี่น้อง บรรยากาศฝนตกนี่ลิ้นพี่น้อง ตำมันก็มีเนาะ ตำรวจจราจร เพิ่นเอาคนมาเนาะเข้าโรงพยาบาลพี่น้อง ฝนตกอย่างแรงนะพี่น้องเนาะโอ้ เมื่อบ่ได้ดอกฝนบ่หยุดเนาะฟ้าลง เป็นผู้หญิงพี่น้องรถตำกันเนาะ พวกเพิ่นยกรถเข็น พู้นน่ะ ฝนก็ตกเนาะ จะมาส่งเขาโรงพยาบาลพี่น้อง เอาขึ้นรถแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกแห้งเนาะเขาก็เมื่อบ่ได้พี่น้อง น้องเสือพากินก็อยู่ข้างหลังเขา ฝนแห้งแห้ง
ฝนแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแห้งขนาด ยากพี่น้องเลย เขาก็อยู่โรงพยาบาล นั่งอยู่พี่น้อง คนยุดผู้ใดก็เมื่อมานั่น ตอนนี้ คันเมื่อมันเปียกโอ้ยน้องพาคินก็สิบ่สบายเนาะพี่น้อง ต้องฝนหยุดบ่ได้สิได้เมื่อ ตอนนี้ก็เมื่อบ่ได้ฝนตกแห้งนะพี่น้อง
อายฝน
ถือไอ้ฝนเลยพี่น้อง นั่งโรงพยาบาล ถ้าฝนหยุดพี่น้องมื้อนี้ร้อยละร้อยละเจ็ดสิบบ่คม
แม่
แห้งเลยเขาพออยู่ไกล
ตอนเช้าตอนทำมาน่ะแดดแดด
จากบ้านมากประมาณเท่าสิบกว่ากิโลพี่น้องเอ้ย มันก็เลยแบบว่า
ตอนมาบัดแดดโพดโพดพี่น้องเอ้ย
แมน เมื่อนี่มันเปียกโลดเลยพี่น้อง คนน้อยด้วยเนาะ ลำบากพี่น้องเอ้ย หน้าฝนนี่ เขาต้องแบบว่าไปไกลๆมาไกลเนาะฝนบ่หยุดเขาตกวันมื้อก็ค่ำ แต่จะได้มา เนาะ
บ่าวเสื้อหน่อยก็รับเลย
โอ้ไปเบิ่งน้องเสือ พวกรับเลยพี่น้องอันน่าอึกของแม่เรา
รับเลย
รับคักไป
ยังก็สั่งสั่งงานน้ำหนักเพิ่นจักโลก็หกโลเท่าไรก็ หกโลหกหรือหกโลครึ่ง
ความยาวหกสิบสอง
ความยาวน่ะหกสิบสองแต่น้ำหนักนะคือว่าหกโลหกนี่แหละคือว่า
บอก
เออ
ยาวหกสิบสองเด้อ สามเดือนปลาย
หกหกหกสิบสองเซนบ่ อืม
เลยครึ่งเมตรเลยเด้ ความยาวของเรา
หกสิบสองเซน
ยังอีกเจ็ดสิบแปดทอนเมตรเอ้ยยังสามสิบแปด
เนาะ อืม
นั่นแหละวะ
แม่น โอ้สิใหญ่แล้วนะนี่เนาะหกสิบสองเซนเลย
เนาะทางคนหนัง
ฝนก็ยังบ่หยุดพี่น้องเอ้ย
ถ้าฝนหยุดเนาะจะได้เดินทาง
เมื่อนี่ก็เพิ่นสิฮอดทางก็เปื้อนแล้วฝนตกตะเลอะตะเลอะพี่น้องตั้งกระจองจักสิอยู่หรือบ่อยู่นั่น
บ่อยู่
อีกอย่างก็ คนก็ยังอ่อนอยู่เนาะเฮาก็เสียงอุ้มทางกลางกระจองก็จักสิแนวใดเลยพี่น้อง ทางเบิ่งฝนจักหน่อยจังสิเมื่อ
ยันช่วงเที่ยงหาค่ำยันเบิดมื้อ
แม่
ถ้าช่วงเช้ามาวิทย์แล้วก็วิทย์ประมาณนี้พี่น้อง
น่าสิตกกลางคืนเนาะ
ลกช่วงบ่ายหาค่ำนะฝน
เพราะว่าตอนมาเนี่ยก็ร้อนร้อนแดดก็แดด แม่ใหญ่จื้นก็สิเป็นห่วงหลานแหล้วพี่น้องเอ้ยว่า เพราะว่าโอ้ยสิพากันไปแข่งคนซะได้คิดเพิ่นสิคิดว่าเราต้องขี่รถนำตามทางว่าซะ
ว่าขี่รถขี่รถซ่าขี่รถใส่เนาะ
ขี่ตามทางยันเปียกฝนน่ะนะความคิดของเพิ่น
<laughs>
ห่วงคนน้อยดอกบ่ห่วงดอกคนใหญ่
คนน้อยก็นอน ปากติ้งตอกแตกตอกแตก โอ้
สิได้ซื้อยาแก้ไข้ให้เพิ่นอีกเด้อนี่
คนน้อยพี่น้อง หนุ่มเสือสองเข็มเลยมันนี่พี่น้องขาสองข้างเลยตับเลย
มาตอนนั้นก็สามเข็ม
เลยสองเดือน บอก
เขาบอกว่าเลยเดือนหนึ่งว่าซั่นเฮาก็
บอก
เฮาก็บ่ได้เบิ่งคือแต่ว่ามัน ว่าเลย
ช่วงก็ดำไห้ดำหน้า
แม่นเฮาก็ประมาณ
ชุลมุนกันเนาะ
เฮาคิดว่าเลยประมาณสี่ห้ามื้อเฮาคิดว่าเนาะว่าเลยเป็นเดือนก็ว่าป๊า วันที่สองเพิ่นนัดอีกพี่น้องวันที่สองนี่
ที่สองเดือนเก้า
ที่สองเดือนเก้า
ก็มาตับอีกเข็ม
อันนี้ อันนี้ก็ซักสองเข็มกับหยอดปากอันนี้หยอดปากก็แบบยาเด็กน้อยมันก็คมแน่นะ
ส่วนพี่น้องหนุ่มเสือ ปากติ่งเล็กๆเล็กๆ
อันนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิ อันอัปเดตให้บ่ลุงเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะหากเบิ่งบักส้มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอัปเดตให้บ่ลุงเบิ่งว่าพาน้องน้อยเสือมาหาหมอแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้กลับพี่น้องเอ้ยเพราะฝนตกเนาะ เอาไปเบิ่งไปชมเด้อพี่น้องคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี